ครับกราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพครับกับผมนพพลเหลืองทองนารา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพรรคเพื่อไทยจังหวัดพิษณุโลกคนพรหมพิรามครับวันนี้ผมมีเรื่องที่จะมาหารือของ มาหารือท่านประธานเนี่ยนะครับก็คือเรื่องแรกเนี่ยนะครับขอให้ สำนักงานแขวงทางหลวงนะครับพิษณุโลกหนึ่งเนี่ยนะครับได้ หางบประมาณนะครับในการที่จะมาติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างในบริเวณถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับช่วง คลองเมมนะครับบ้านคลองเมมถึงบ้านพญาแมนนะครับเพราะว่า มีการจราจรเนี่ยค่อนข้างจะมากในถนนเส้นนั้นนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะมืดมืดมากทีเดียวนะครับแล้วก็มีการเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะครับบ่อยครั้งเพราะนั้นเนี่ยก็ขอให้ทางกรมทางหลวงเนี่ยนะครับได้สำรวจว่าบริเวณไหนนั้นมีอุบัติเหตุมากนะครับแล้วก็ขอให้ติดตั้งไฟฟ้าแสงสว่างณจุดนั้นด้วยแล้วก็เรื่องที่สองนะครับนั่นก็คือว่ามีอยู่ผมเองเนี่ยนะครับได้พูดเรื่องเกี่ยวกับการจ่ายเงินนะครับประกันราคาข้าวเนี่ยนะครับไอ้ส่วนตรงส่วนต่างเนี่ยนะครับของเกษตรกรที่ปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งชนิดเนี่ยนะครับมาสองครั้งแล้วครั้งนี้น่าจะเป็นครั้งที่สามท่านครับ ผลปรากฏว่าเกษตรกรที่ปลูกข้าวมากกว่าหนึ่งชนิดนี้เนี่ยนะครับยังไม่ได้รับ เ, เงินส่วนต่างเนี่ยนะครับเป็นจำนวนมากนะครับไม่น่าเชื่อว่าเกษตรกรอย่างในอำเภอพรหมพิรามผมเนี่ยนะครับรอบที่บอกว่าจะมีการจ่ายแล้วจ่ายแล้วเนี่ยได้อยู่เจ็ดคน เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้นะครับ ถ้าถ้าอำเภอผมเนี่ยนะครับได้อยู่เจ็ดคนแล้วซึ่งเป็นอำเภอใหญ่ แล้วทั่วประเทศเนี่ยจะต้องมีราษฎรเท่าไหร่ได้ข่าวว่าที่เช็คมาโดยคร่าวๆเนี่ยนะครับผลบอกว่ามีคนได้มีเกษตรกรที่ได้เ, เงินตรงนี้ จากรัฐบาลเนี่ยเพียงแค่ร้อยละยี่สิบเท่านั้นเองกอกจากเกษตรกรที่ปลูกข้าวทั้งหมดนะครับอย่างไรเนี่ยนะครับก็ขอ ท่านประธานได้ส่งเรื่องให้กับหน่วยงานที่รับผิดชอบนะครับได้รีบดำเนินการเรื่องนี้นะครับแล้วก็พวกเราก็นั่งรอดูอยู่ว่า ในการประชุมของ คณะกรรมการนโยบายข้าวนะครับนนบขเนี่ยนะครับว่าจะส่งให้กับคณะรัฐมนตรีเนี่ยเพื่อให้อนุมัติเงินตัวนี้เมื่อไหร่นะครับกับ ขอบพระคุณท่านประธานมากครับสวัสดีครับ